สามารถทำให้หลุดพ้นได้อย่างไรครับ
อ๋อ การละนันทินี่อย่างนี้ เหตุผลของมันคือการเข้าไปดับเหตุอันจะนำไปสู่ชราและมรณะ เพราะว่าจิตของเราเนี่ยอย่างโยมรู้ลมหายใจอยู่ใช่ไหม สมมุติเรานั่งสมาธิอยู่สักพักนึงเนี่ยหลุดไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ใช่ไหม แล้วโยมก็ดึงกลับมาใช่ไหม เพราะนั้นถ้าคนนั่งสมาธิจะรู้ว่าจิตเนี่ยมันชอบหลุดไปคิดนะ ทีนี้ขณะที่ จิตหลุดไปคิดโยมไม่ได้หลุดไปแป๊บเดียวนี่โยมก็หายไปยาวเลยนะไปคิด5 นาที10 นาทีไหลไปใช่ไหม นี่เรียกว่าอะไรเรียกว่าเธอมีนันทิคือเพลินหรือเรียกว่ามีสัญโยคะจิตผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินเห็นนะ พระศาสดาจึงให้ละนันทิให้สั้นลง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 จนกระทั่งถ้าจิตหลุดไปปั๊บกระพริบตาเดียวโยมเอากลับมาได้พระเจ้าก็ชมว่าเธอมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเห็นนะนั่นละนันทิเป็นมรรควิธีที่โอ้โหโดดเด่นมากเลยผู้เจ้าสอนมากแล้วกันเป็นหลักเลยเรื่องหลักเลยพอโยมจิตหลุดไปปั๊บเพลินไปสักพักรีบละกลับมารู้ลมหายใจหรือกายของเราหลุดไปอีกรู้ตัวอีกปั๊บเอากลับมา ทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆนั่นคือจิตเมื่อไปสร้างการเกิดมันจะดับลงทันทีการเกิดจะดับลงทันทีทำให้ชรามรณะเนี่ยดับไป ทีนี้มันมีอย่างนี้ว่า รายละเอียดตรงนี้เป็นเรื่องละเอียดมากนะโยมลองดูนะว่า จิตหรือวิญญาณเนี่ยที่มันวนอยู่นะ วิญญาณที่มาเกาะอยู่กับกายหรือลมหายใจของเราเวลามันหลุดไปปั๊บเนี่ยพระศาสดาเรียกตรงนี้ว่าการมาการไปขณะที่มีการมาการไปเนี่ยชาวพุทธร้อยทั้งร้อยโยมจะคิดว่าจิตโยมเนี่ยวิ่งไปสู่อารมณ์นี้ถูกต้องไหม แล้วเวลาดึงกลับมาโยมคิดว่าจิตโยมเนี่ยกลับมานี่ใช่ไหม แต่จริงๆไม่ใช่ความเป็นจริงคืออย่างนี้ขณะที่จิตโยมอยู่กับลมหายใจแล้วโยมหลุดไปคิดเรื่องอดีตอย่างเงี้ย ความจริงคือจิตดวงนี้จะดับจิตดวงใหม่จะเกิด มันเร็วมากขนาดนี้โยมจะดูไม่ทันพระศาสดาบอกเลยว่าปุถุชนผู้ไม่เคยสดับในธรรมไม่มีทางรู้เลยว่าจิตเกิดดับเพราะมันสุดยอดของความเร็ว หาอุปมามาเปรียบเทียบความเร็วของจิตได้ยากด้วยเกิดดับเร็วมากฟึบเดียวนิดเดียวแล้วเวลาโยมดึงจิตกลับมาอยู่ลมหายใจ วิญญาณดวงนี้จะดับดวงใหม่จะเกิดตรงนี้สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกผู้เนี่ยผู้หลงเนี่ยจะเข้าไปยึดวิญญาณดวงใหม่ทันทีและคิดว่าวิญญาณเนี่ยเป็นมันเห็นไหมมันเร็วขนาดไหน นั้น พระศาสดาจึงให้ละนันทิไงพอจิตไปอยู่ตรงนี้ปุ๊บให้รีบทิ้งเลยเพื่อกลับมาอยู่ตรงนี้เพื่อไม่ให้มีการมาการไปพระองค์บอกอย่างนี้ว่าณติยาอสติอาคติคตินโหติถ้าการน้อมไปไม่มีเนี่ยการมาการไปจะไม่มีถ้าจิตไม่มีความอยากหรือตัณหาน้อมไปสู่อารมณ์จิตจะไม่มีมามีไปอาคติคติยาอสติจุตูปปาโตนโหติถ้าการมาการไปไม่มีการตายและเกิดก็จะไม่มี เห็นนะพระเจ้าไม่พูดสลับด้วยนะไม่พูดเกิดและตายเลยนะพูดตายและเกิดเพราะจิตมันจะต้องดับก่อนแล้วค่อยเกิดถ้าการตายและการเกิดไม่มีพระองค์ก็บอกว่าอะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสองเอเสวันโตทุกขสัจนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์นะ หลุดพ้นตรงนี้ และตรงเนี้ยระหว่างวิญญาณที่ดวงนี้ดับวิญญาณดวงใหม่เกิดแสดงว่าวิญญาณคนละดวงกันถูกต้องไหม เมื่อวิญญาณคนละดวงกันแสดงว่ามีช่องว่างรอยต่อระหว่างวิญญาณแต่ละดวงถูกต้องไหม รอยต่อนี่แหละคือสุญญตาความว่าง ความว่างที่รองรับขันธ์ห้าทั้งระบบ ความว่างที่เป็นวิมุตติญาณทัศนะของพวกเราทุกคนตรงเนี้ย หรือพระศาสดาเรียกตรงนี้ว่าช่องว่างในที่คับแคบหรือโอกาสในที่แคบโยมคีย์คำว่าโอกาสในที่แคบเข้าไปปุ๊บพระสูตรจะขึ้นมาพระศาสดาบรรยายตรงนี้ว่าระหว่างวิญญาณดวงนี้ดับดวงใหม่เกิดเนี่ยรอยต่อตรงเนี้ย โอกาสในที่แคบถ้าโยมเข้าช่องตรงนี้ได้ปั๊บโยมเป็นพระอรหันต์ทันทีพระศาสดาจึงสอนให้ละนันทิเมื่อละนันทิปั๊บเนี่ยมันจะผ่านโอกาสว่างในที่แคบตรงเนี้ยนิดนึงปั๊บ เพราะวิญญาณจะแต่ละดวงจะเกิดดับไงวิญญาณดวงนี้จะดับดวงใหม่จะเกิดปุ๊บทันทีมันจะผ่านวิมุตตินิดหนึ่งหนึ่งในล้านวินาทีแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งอย่างนี้ตลอดนั้นพระองค์จึงให้ระวังเวลาจิตเปลี่ยนแปลงเมื่อจิตมีการเปลี่ยนแปลงโยมต้องระวังตรงนี้เพราะนั้นละนันทิจึงทำให้จิตหลุดพ้นได้เลยพระองค์ตรัสว่านันทิขยาราคะคโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะขยานันทิกโยเพราะความสิ้นไปแห่งราคะคือความพอใจจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจติเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดีแค่ละนันทิจิตหลุดพ้นเลยโยมโยมจับมรรควิธีนี้มรรควิธีเดียวไปได้ตลอดจนนิพพานเลยและเป็นมรรควิธีที่โดดเด่นใช้ไปได้จนถึงวิมุตติเมื่อถึงวิมุตติแล้วพระอรหันต์ขีณาสพทั้งหลายย่อมละความเพลินแม้ในนิพพานนิพพานก็ไม่ยึดแต่พระเสขะโสดาบันสกทาคามีอนาคามีพวกนี้จะหมายมั่นในนิพพานและจะเพลินในนิพพานเพราะนั้นพระศาสดาบอกว่าพระเสขะเนี่ยจะสำคัญซึ่งนิพพานโดยความเป็นนิพพานจะสำคัญมั่นหมายในนิพพานจะสำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพานจะสำคัญมั่นหมายว่านิพพานของเราจะเพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพานแต่พระอรหันต์ขีณาสพจะไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพานจะไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานจะไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพานจะไม่สำคัญมั่นหมายว่านิพพานของเราและไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน ปฏิปทาตัวนี้เรียกว่าปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงนี่เป็นอย่างนี้นั้นโยมจับมรรควิธีอันเดียวคือละนันทิโยมสามารถหลุดพ้นได้เลยและเป็นมรรควิธีที่พระเจ้าสอนบ่อยมากเข้าใจนะ
ขอถามต่อครับ เป็นวิธีที่ได้ผลหมายความว่าสามารถที่จะหลุดพ้นได้
ใช่
การละนันทิทำอย่างไรครับ
การละนันทิต้องทำเข้าไปในทุกอายตนะไม่เพลินทางตา ทางหูจมูกลิ้นกายใจ โยมกำลังคิดอะไรเพลินๆเนี่ยรีบวางเลยแล้วกลับมาอยู่ปัจจุบันปัจจุบันกำลังเดินอยู่ก็รู้ว่าเดินปัจจุบันกำลังขับรถก็รู้ว่าขับรถปัจจุบันกำลังเขียนหนังสือก็รู้ว่าเขียนหนังสืออย่าให้จิตเพลินไปกับความคิดอดีตอนาคตหรือสุขกับทุกข์ ละความเพลินเวลาจิตเราไม่ตั้งอยู่กับปัจจุบัน ตาหูจมูกลิ้นกายใจจะฉุดเราไปผู้เจ้าบอกว่าตาจะฉุดเอาภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจรูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยงหูจะฉุดเอาไปภิกษุไปหาเสียงที่น่าฟังเสียงที่ไม่น่าฟังก็รู้สึกอึดอัดขยะแขยงจมูกลิ้นกายใจมันจะดึงไปหมดนั้นพระองค์จึงให้เราเนี่ยสำรวมตา